สวัสดีค่ะวันนี้เพ้นกับแม่สิพากันมาขัวหอยจ้าหอยจูบหอยจูบหอยเชอรี่อยู่น้ำมันน่ะ ไฮหน้านี่แหละจ้าบ่หัวจักสิได้บ่ดอกค่ะเดี๋ยวเฮาสิขุดขัวอยู่น้ำขางนี่จ้า
เงาไม่เงานั่นล่ะ
อันนี้หอยเชอรี่
ก็ดีเอาเลย นี่หอยจูบ
จ้าหน่วยนี่แม่ หน่วยใหญ่เลย
เดี๋ยวเบิ่ง
ฮะ
เอา
ป้าดหอยจูบ หาหอยก็เอาคือกันติแม่ มีหอยหกคนมาขุดคือกันจ้านี่ หอยจูบ หอยจูบเขาง่าย
ไปนางครัวดีๆ มันก็น้อยใหญ่อยู่เด้อ
ไปหาไปทางใดบัดนี้
มันบอกหอยไปไม่ เยี่ยมกันนะ จูบเลย
หอยอหย่างแม่
หอยจูบ เต็มอยู่อย่างนี้นะ
โอ้หน้าอ้วนดีคักอ้วนดีคักบักหอย เออนั่นดิ
ใช่ป่ะ
เห็นนะ ดิ
โอ้ยใหญ่เด้อนี่
โอ้มีแต่หัวหน่วยใหญ่ๆเนาะอ้วน
นี่บ่
ใช่ล่ะเปิดกุญแจอยู่นี่ดิ
อืม
เอ้ยนี่
นี่ของแม่ อืม
ใช่ล่ะ
อืม ใหญ่ๆกับแม่
อุ้ยบ่แม่นสับตินี่
หอยอะไรหอย
นี่มันเป็นน้ำอยู่นี่ นี่ ก็หน่วยน้อยแท้
หอยอันนั้นหอยปากพ่วง
เออนี่
หอยปากพ่วง กินได้ไหมนี่
หอยจูบ หน่วยใหญ่อยู่หน่วยใหญ่ใหญ่
ตั้งขึ้นข้างบน
หมองนี้มันเป็นน้ำนั่นดิ
ใช่ล่ะ
ใช่ล่ะ
ที่ว่างอยู่แล้ว ตั้งเสียมอยู่ลงเอาเสียมลง
นี่ อันนี้นี่นี่เห็นบ่
มันหน่วยใหญ่เสีย
หน่วยใหญ่บ่
หอยจูบแม่นบ่
หอยเชอรี่
โอ้โหแบบนี้
อะ
เท่าไหร่
ไปใส่เลย นี่มันนี่เพราะว่ามันเป็นเนี่ยดินดำๆ
มีปลา
นี่ดินี่ดิ
มีปลา
ใส่ ปลาอยู่นี่ปลาคือของในเลย เอ้า เครื่องเต็กอยู่นี่ว่าหันแม่
มันสุดเลยออกไป
นี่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 
นี่เขา
หน่วยใหญ่ ใหญ่หอยอันจูบ อ่ะอันนี้
เดี๋ยว
หน่วยใหญ่ใหญ่นี่ไปทางนี้เกิดขุดพออีกแล้ว แต่ดินเหนียวดีคักดีแน่ดินก็ได้เหนียวคักเหนียวแน่
ลูกนึงอีก
พูดหน่วยบางใหญ่นึง มันสิอยู่ในอันน่ะแก่กันแท้ หอยจูบ มึงนี่สิหลายอยู่นี่กาย เท่าไหร่อยู่เท่าไหร่แม่ อันเนี้ย อันนี้
อ้วน
หลายอยู่หม่องน้ำเจ้า ซับยวนซับอันนั้น
กระเป๋า
หน่วยเนาก็มี เบิ่งจ้ะหน่วยหอยเชอรี่โอ้
หอยเสือ
หอยจูบเอาพิษหุ่น หอยจูบหน่วยใหญ่ใหญ่ โอ้
เก็บตับหอย
เต็มมากอกไม่แกกดีดี
ไงบ่
ยัง แน่นอน
ยังงงหัว
มันนั่น ห่างๆเนาะ โอ้ หน่วย อันนี้ ตั้งแจะมันนึง หอยเขาไง เนี่ยนะหน่วยอ้วนบ่
ตัว
เดี๋ยวจังจะไปขอยซอยอยู่ หน่วยหอย คันงุมเอามันก็หนาวโพดเนาะ สับอีกแล้ว
เกิดได้ปะ
เสียดายเด้ เฮ็ดแห้งก็บ่ได้เด้เฮ็ดแห้งแล้วสับโลดเอาดิ ค่อยๆคั่วเอา เด้
นี่แต่ดูมัน
ลูกหอยอ่ะ น้อยๆบ่ โอ้ยน้อยโพด
หลายอยู่
ฟังทางนั้นจังหลายเนาะแต่หน่วยใหญ่
ว่าไม่แต่หอยหน่อยหลาย
อันดิอันดิเห็นไหมนั่นดิ เน่าบ่
เป็นวันเอาหอยปกพวงใส่ใน
หอยอันใช่น่ะ หน่วยน้อย หน่วยน้อยเท่ากันหอยหยังนี่
หอยปกพวงใส่รถมันอ้วนที่หยัง
อันดิยังดังใจแก่เด้
ไง
หน่วยใหญ่อยู่
บ่น่าหรอก
เน่าบ่
บ่
หอย เน่าบ่
บ่ ยัง
หน่วยใหญ่แท้ หินตัวนี้
มีหอยหยังนี่ เราที่เขาอยู่
แม่นบ่
แม่น
เจ้าหล่ะอยู่ไสแน่ล่ะ ใช่ล่ะ น่ะดิน่ะดิ
แบบนี้เลย
ต้องสะเอาเสียเอา
ยังไงมัน
ยังไงอยู่
ยังไง
เดี๋ยวทำไงเอาเดี๋ยว
นี่เป็นมันอ่ะหอยก็ได้
หน่วยใหญ่อยู่หั่น
อืม
ขัวลัดกันทางนั้นล่ะ โอ้ตัวนี้เสียนบ่เข้านะแม่
เอามา
บ่ของเจ้าแม่ ของข่อยมันตัวนี้มันเข้าอยู่อันอยู่หันบ่เข้าเด้นี่ หินหรือหยัง หน่วยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ หอยเชอรี่เขาไง
เก็บ
ได้ยินบ่
มาใส่
เบิ่งหน่วยนี่ ป๊าดหน่วยใหญ่คัก พุ่นน่ะ หอยเชอรี่เขาไง
ไง
มาขัวหอยจูบกับหอยเชอรี่กับแม่จ้าเบิ่งแหน่หน่วยหอยจูบ หน่วยอ้วนอ้วนเบิ่งแหน่ หม่องฟังทางพุ่นจังอ้วนนะแม่เนาะผันมาทางนี้มีแต่หอยอันเชอรี่กับหอยอัน หอยไส้น้อยบ่หอยอิหยังก็
นี่ทางหน้าเฮามีแต่หน่วยจังซี่นี่เป็น
อันนี้นี่หอยอันนี้
งามๆเห็นบ่
มันนี่หอยจูบนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลย
พุ่นมีแต่หอยของแท้เด้คันเฮาอยู่โดนปานนี้เฮาก็ได้กันพุ่น
แม่นอยู่ไปกลับบ้านบัดนี้จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อจ้าเพ่นกับแม่สิกลับบ้านกันจ้า